สวัสดีจ้า มาพบกับยายเต่าอีกแล้วนะคะ หรือจะเรียกชวดเต่าก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้อายุเยอะแล้วเหลนเรียกชวดแล้วก็คือยายเต่าจะมาบอกว่า
หลาน ก็
วันนี้ไม่ใช่มารีวิวราคานะแต่ยายเต่าไปห้างมาไปซื้อของเนี่ยค่ะ
มาแล้วคือวันนี้จะบอกว่าของ
ห้างอาตามาเช่ที่เมืองร็อกยองนะคะ ที่ยายเต่าอยู่ ยายเต่าจะไปเป็นประจำทุกไม่ใช่ทุกวันเสาร์หรอกยายเต่าจะไป บ่อยบ่อย ถือว่าบ่อยที่นี่ วันนี้ยายเต่าไปวันเสาร์เพื่อจะถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูอะค่ะว่า
เนี่ยจะให้ดูในห้าง
มีผลไม้อะไรมั่งอะไรเงี้ยมันเยอะจริงๆค่ะ วันเสาร์นี้ของจะลงเยอะมากทุกห้างค่ะ เพราะว่าคนเขาก็ผู้คนเขาจะไปซื้อกันนะจ่ายตลาดวันเสาร์เนี่ยเยอะมาก
ผ่านมาแต่ตลาดสด
คือจะบอกว่า ไม่ใช่ว่าเข้าไปในห้าง แล้วทุกคนจะไปถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอแบบตามใจชอบนะ ไม่ได้นะยายเต่าโดนมานี้ <laughs> ยายเต่าโดนไอ้ยามอ่ะ มาบอกว่าคุณมาถ่ายวิดีโอไม่ได้นะ ที่นี่ห้าม อุ้ยตายแล้วกู <laughs> อุ้ยขอโทษใช้คำพูดไม่ดี แบบเหมือนมีความผิดใหญ่หลวงเลย เขาบอกเชิญคุณมาทางนี้เราบอกว่าฉันไม่ใช่ฉันแค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพื่อที่ฉันจะแค่ถ่ายวิดีโอลง
เรามาว่าจะ
YouTube ฉันทำ YouTube สมัครเล่น ฉันไม่ได้ว่าฉันต้องการอะไรมากมาย ก็แค่จะว่าฉันมาซื้ออะไรฉันก็จะถ่ายให้ดูช่วงจุดที่ฉันจะซื้อ แค่นั้นเองแล้วฉันก็ไม่ได้ถ่ายหน้าคนอื่น ฉันถ่ายแต่สินค้าแล้วราคาฉันก็ไม่ได้ถ่ายเขาบอกไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณไปลบวิดีโอแล้วก็มาคุยกับ เอสปงซาบก็คือไอ้คนที่ควบคุม เหมือนผู้จัดการน่ะผู้จัดการที่ละก็ไปคุยเขาผู้จัดการเขาบอกไม่ได้นะ ทำอะไรไม่ได้ก็คือห้ามทุกอย่าง
ก็คือ
โอเค
ยายเต่าก็
ยายเต่าจะมาฝากเตือนยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะ ว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนเข้าไปถ่ายรูปตามอำเภอใจไม่ได้นะ ถ้าเกิดเขาก็เลยจะฝากเตือนพี่ๆน้องๆหนูๆทั้งหลายนะคะ
ฟ้องเรา
การถ่ายวิดีโอในต่างประเทศ ต้องขออนุญาตเขาก่อน ไม่ว่าคุณจะไปร้านไหนก็แล้วแต่ อย่างยายเต่าที่ไปทำวิดีโอถ่าย ร้านเอเชียติกอะที่เป็นขายของโซนเอเชียเรานะยายเต่าขออนุญาตก่อนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ขออนุญาตต้องขออนุญาตเขาก่อน แล้วพอดีร้านแรกเขาให้ถ่ายได้แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้ห้ามถ่ายห้ามถ่ายราคายายเต่าก็ไม่ได้เจาะจงราคานะคือมันก็ต้องเห็นราคาบ้างอะเนาะเพราะว่าสินค้ามันเยอะ แต่มีร้านที่สองอะร้านเอเชียติกร้านที่สองเขาบอกเลยห้ามถ่ายราคา ยายเต่าก็พยายามที่จะไม่ให้เห็นราคานะก็คือตัดวิดีโอออกเยอะมาก ก็เหลือแต่ช่วงที่ยายเต่าทำให้เห็นนั่นแหละค่ะได้แค่นั้นจริงๆร้านที่สองอ่ะเพราะว่าเวลาถ่ายวิดีโออ่ะเวลาเราอยากจะให้ดูว่าสินค้ามีอะไรบ้างมันก็ต้องเห็นราคาเนาะยายเต่าก็เลยถ่ายเป็นภาพรวมให้นะคะ เหมือนกันห้างก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าคุณจะเข้าไปแบบโอ้โหตามอำเภอใจซื้ออะไรก็ได้ คุณถ่ายวิดีโอไปเนี่ย คุณต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ ถ้าเกิดเขาตรวจขึ้นมา แล้วเขาบอกว่าห้ามขึ้นมา คุณจะโดน โดนไม่ใช่น้อย เพราะที่นี่กฎหมายเขาแรงนะคะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนยูทูบเบอร์ทุกๆคน ไม่ว่าจะทำอะไรที่ต่างประเทศถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเนี่ย ขออนุญาตเขาก่อนนะคะ ถ้าเกิดเขาตรวจสอบหรือว่าคุณเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง แล้วคุณไปถ่ายวิดีโอเข้ามาแล้วไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยระวังไว้นะคะ เพราะยายเต่าวันนี้โดนโดนเต็มๆเลยยายเต่าก็ เขาเรียกว่า สมอง <laughs> คือปัญญาน้อยไปหน่อย ไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามเขาก่อนไงปกติยายเต่าจะถามไงวันนี้ก็คือคิดว่าเป็นห้างโอ้ถ่ายได้อะไม่มีปัญหาไม่เป็นห้างใหญ่เขาคงไม่ว่าอะไรเนาะผู้คนก็เข้าไปซื้ออะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ ต้องขออนุญาตก่อนนะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนค่ะ แล้วพบกับยายเต่าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย